สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ ทีมงาน สถานีคนอีสานโดยทีมงาน ลูกอีสานพลัดถิ่นหากินปัตตานีครับ พามา ท่าเรือประมง ท่าเรือน้ำลึก แม่น้ำปัตตานีครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ มาเบิ่งบรรยากาศ ตอนแลงๆครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่าเรือประมงครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรือประมงขนาดใหญ่ครับ เพิ่งกลับจากหาปลาเมื่อวานนี่ครับมื้อนี้ก็พักผ่อนครับ ลูกเรือก็พักผ่อนขายปลาเอาเงินไปใช้ พักผ่อนหย่อนใจครับ ผู้มีหน้าที่ซ่อมเรือก็ซ่อมบำรุงรักษาไปครับซ่อมเรือซ่อมอวน เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่อีหลีครับ ออกไปหาปลาที่นึงก็20 มื้อครับ ได้ปลาเต็มลำเนี่ยก็โอ้ เป็นร้อยตันขายได้เป็นล้านนะครับท่านผู้ชมครับ เรือแต่ลำก็สิมีชื่อครับ คัน นั่นก็อุดมศักดิ์นาวี1เนี่ยก็ อันนี้ก็ อุดมศักดิ์นาวี นี่ครับ อันนี้ก็อธีรวัฒน์นี่ครับ แต่เรือมีชื่อมีทะเบียนครับผมควบคุมโดย กรมประมงครับ นี่แม่น้ำปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็สิมีเรือประมงคือกันครับสองลำบักใหญ่ครับ สิออกหาปลามื้ออื่นครับสองลำนี่ เตรียมพร้อมหมดแล้วทุกอย่าง มื้อเช้า10 โมงเช้าก็สิออกสู่ทะเลอ่าวไทยครับเฮาก็สิได้พามา ไปเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ นี่คือบรรยากาศแม่น้ำปัตตานียามแลงครับท่านผู้ชมครับ สองฝากฝั่งนี่มีเรือประมง จอดตลอด ฝากฝั่งครับ มีทั้งเรือประมงดีๆแล้วก็เรือประมงที่ฮ้างแล้วครับ ที่ฮ้างแล้วซ่อมบ่ได้ก็เตรียมตัวที่จะรื้อ ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเรือโยงหรือเรือลากครับ สำหรับลากเรือประมงลำใหญ่นั่นแหละครับนั่น ออกจากท่าเรือนี่ ออกไปทะเลอ่าวไทยครับ เป็นหยังก็ต้องมีเรือโยงเรือลากเพราะว่า เรือประมงขนาดใหญ่เนี่ยมันกินน้ำเลิกครับ คันให้เดินใบพัดเองเนี่ยย่านใบพัดไปถึก ดินถือของแข็งใต้น้ำแม่น้ำปัตตานีครับเพราะว่าน้ำปัตตานีบ่เลิกพอครับ ก็เลย ต้องบ่ให้เดินใบพัด ให้เรือลากนี่ลากออกไปจนฮอดหม่องทะเลลึกครับ ครับผม นี่ครับ ลำมันแยงสิล่ะครับ ตอนนี้มันตั้งอยู่ดินนะครับเนี่ย สองลำนี่ตั้งอยู่ดินเพราะว่าน้ำทะเลบ่หนุน น้ำลดครับ ท่านผู้ชมครับ เรือสองลำสิออกมื้ออื่นครับท่านผู้ชมครับ สังเกตอยู่หัวเรือเนี่ยก็สิผูกผ้าสีแดงใหม่ๆครับ พร้อมกับดอกไม้ เป็นการเตรียมพร้อมในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหัวเรือก่อนออกมื้ออื่นครับท่านผู้ชมครับ เรือโชควิชัยนาวีเนี่ยครับ นี่อีกมุมหนึ่งของท่าเรือครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรือปั่นไฟทั้งหมดครับ หน้าที่ของมันก็คือออกไปกลางทะเลแล้วนี่มีหน้าที่ปั่นไฟส่องลงทะเลให้ปลามาชุมนุมกันครับ เขาก็สิปล่อยเหอะหรือซังนี่ลงไปกลางทะเลครับ ซังก็คือใบบักพร้าวนะครับ มัดรวมกันแล้วก็โยนลงทะเล แล้วก็ส่องไฟครับ ปลาก็สิมาซุ่มกันอยู่นั่นแหละครับ ซุ่มเต็มที่แล้วก็เรือประมงใหญ่ๆเนี่ยก็สิเอาอวนไปอ้อมเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหน้าที่ของเรือปั่นไฟครับ นี่ครับเรือประมงขนาดใหญ่ๆเนี่ยครับ พร้อมที่จะออกมื้ออื่นแล้วครับ นี่แม่น้ำปัตตานีครับ สองฟากฝั่งก็มีเรือประมงตลอดครับผม ทั้งเรือประมงใช้การได้กับเรือประมงที่พังแล้วครับ นี่เรือประมง นี่เรือปั่นไฟครับ ด้านหน้าครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไปเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสถานีคนอีสานครับผม สวัสดีครับ